จะว่าออกอันเมื่อวานนี่บ่หรือว่าจังใดมื้อเช้านี่เราบ่นี่
ออกแต่เมื่อวันพุธ
อ๋อมาบ่าวผูกแขนให้ก่อน อืมน้ำละอ่าเอาให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข้าดีกดเข้า เอาเด้อบาดนี้เอาให้ดีให้เศร้าไว้บาดแผล ในเนื้อในกายก็ให้แห้งให้ดีให้เศร้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าเอาใหญ่ไว้เลี้ยงง่ายๆ อ่า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับบ่าวตาในมื้อนี้ก็อยู่ในช่วง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าคือมาแดดคือมาฮ้อนคือมาอ้าวอีกแท้เนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ถือว่า อ่าลงมาอ่าหมู่บ้านสายบุญเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า อ่าหมู่บ้านน้องทงเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะไปลงมาลงมาบัดนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไปหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาผูกแขนน้อง อ่าทิงโท่ยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นออกจากโรงหมอแล้วซั่นโอ้สบายดีน้องธง อ่าจังได้เริ่มเลยบ่เริ่มเลยบ่
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
โดย
อ่ามาช้าดีกว่าบ่มาเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่าถือว่าหาหลายคนอยู่บ่
โดยก็โทรเบิดแหละทางอ่าบ่เตียง
โอ้ถือว่าทางเขาอ้ายเพิ่นเนาะอ่าบอกบ่อยู่ อืมอืมอืมเป็นไดอาการน้องเพิ่นไข้ขึ้นกว่าเก่าหลายอยู่บ่ เออถือว่าผูกแขนออกแต่ห้องหมอแล้วเนาะ ก็บ่ได้แบบว่าจัดงานอหย่างใหญ่โตโบราณหยังดอกพี่น้อง
บุญล้นมันก็ดีแล้ว
อู้เบิ่งนี่มะเขือเพิ่น อ้าโธ่เนาะได้แนวพันธุ์มาเลยใส่คือแหล่ตู้ต่อยบาดนี้ อ้าโธ่ เนาะโอ้ยสบายดีเด้อเบิดทุกคน ว้าโธ่ มากับท่านตอนตักรถเนาะสบายดี
พอดีเลยพอดีเลย
อันนั้นน่ะว่า โดยโดย มา
สบายดีเด้อไอ้ตา
โดย อ่า
เด็กน้อยลงมานี่เอาเด็กน้อยลงมานี่
โดยโดย อ่าโธ่ โดยสบายดีพ่อ สบายดีอ่าอ่าอ่าตามสบายตามสบาย โดยเอาเลยเอาเลยโอ้นี่พ่อน้องทิงโท่ยนั่นโอ้ อ่าเป็นจั่งใดให้อยู่บัดนี้เจ็บบ่
ปูบ่นอนไหมเอาปูปู
อื
เอ๊ะแหวเรื่องยากเอาปูจะดี
ม
กันเนาะ
อืมเป็นจั่งใดอันแผลผ่าแห้งเบิดแล้วบ่
อืม
เออ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
กินบ่เท่า
มามา
อ่าปูที่นอนใหม่
กินกินเท่า นี่ข้าวไปใส่ข้าว
อ่า
ตักมัน
อืมเนาะ
บ้านลุงน้อยคนละบัดนี้
นะ
อืม
อืมแล้วตัว
ปูบ่นอนให้น้องเพิ่นใหม่ก่อนเพิ่นว่า
เออมันน้อยมัน มันน้อยฮะมันหนูเลย
ไปนอนมันลุกไป
ครับบาดนี้เออ
เอาแล้ว
เด้น้องเราก็ตีงได้ของแคล้วอยู่เนาะ
มันยังยากยังยังยังยาก
อ่
มันยัง
อืมมัน
า
เมื่อย
ยังยากอยู่
แข่งตัวจอยเนาะเป็นพุทธปลาย
อ่า
ขาดเลือดเลยนี่
บอลบอลเอิกบอลโลดเราอ่ะอันบอลขาวๆนั่นเราอัน
โดยนี่ดิ
ว้ายโธ่อืมอืมอืม
นี่
ปอโธ่
มาเด้อมาเด้อบ่าวต้า
โดยเอาเอาเอาอ้ายอ่ะกินตามสบายตามสบาย
โดยโดยสบายดี ก็สิไปผู้แลเฮ็ดห้องน้ำลุงน้อยผู้แล
หากินกิน ยังบ่แล้วอยู่
ยัง
เออ
แต่ยังมาพี่ก่อน
อ่าอ่า
จังว่าป้าเพิ่นออกแล้วบ่หรือยัง
เอาเอาเราต้องกินซะก่อนได้
แม่น
อ่า
ทางนี้กับป้าบ่ได้ก็มาทางนี้นำ
แม่นอ่าเนาะกะคือว่าแหละเนาะมื้ออ่าได้ยินอ่าเว้าว่าไม้แทงตอนบิดน่ะอุ้ยว่าคิดว่าเป็นน้องทงทีแรกนั่น
ตัวเพิ่นนี่แล้ว
ใส่ใส่เลือดเบิดจักถุงนี่
สองถุง
อืมใส่เลือดเบิดสองถุง
โดย
อ่าเนาะ
เป็นไหมบ่เป็นไหมบ่
เป็นอะไรอีกแล้ว
เออ
มันยังน้องน้องเพิ่นปากบ่ได้บ่หรือจังได
เพิ่นบ่มักปาก
เออ
ปกติเพิ่นก็บ่ค่อยเว้า
แม่ได้สาวอีบ่
หืม
มันดูยากเนาะ
อ่าอ่ามันก็ตั้มเลย
เออ เอออ่าเอา
เจ็บ
เออจักว่าน้องเราเจ็บมัน
อืมแล้วลูกนั่งร่นแล้วเจ๊
อ่า
หวยเบิร์ดประจัก
เจ็บบ่ล่ะเจ็บบ่หืม
มียังเลย
ลูกนั่งเนาะ
เออ
เจ๊
ฮะ
เจ็บไหลพอมันยัง
อืม
ใหม่ๆอยู่เด้
อืมมันนี่
มันเครื่องไหนมันยังลุกก็ได้ดอก
อ่า
นั่งลุกนอนนี่
โอ้แต่ว่าน้องเรานี่เป็นคนบ่ค่อยมักปากเนาะเนาะเออบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยมักปาก
แม่นบ่ค่อยเว้า เว้าก็ส่วนหน่อย
อ่าอ่า
เอ้ยลินจะมาริบริการไปสั่งนี่
อืม
นี่เลิกกับดีนี่
นี่ก็ดีแล้วอืม
เออ ไอ้หยังบัดนี้ลองลองลองเว้าเบิ่งดูอยากให้แม่เฮ็ดหยังหืม
เพราะว่า
เฮ้ยลิ้นเป็นวายยังวะ
เรื่องกระปุ่นมาจัก
อืม เออ
โทรศัพท์
นี่นี่เขาพูดอยู่หัน
โดยโดย อ่ะเนาะ พี่น้องเลยเนาะบ่าวต้าเองก็บ่ได้เอามือมือกล้องมาเนาะแต่ว่าเขาน้องธงเพิ่น หา อ่าเขาอ้ายเพิ่นนำอยู่เพิ่นว่าเนาะแต่ว่า ยังบ่ลงมาบ่หรือใดเนาะบ่าวต้าว่าบ่าวต้าอ่ามาช้ากว่าหมู่ได้ได้นี่ อ่าว่า ย่านน่ะ ไปบ่ทันใช่บ่จักนี่ว่าเนาะแต่ว่าโชคดี มายังทันอยู่เนาะ ไป ผูกแขนให้น้องเพิ่นก่อน พี่น้องเลยเนาะ อ่า
กินเล่นยังกินกระปุ้นยังวะ
อ่า
อืมอยากกินกับพูดนี่ก็บอก
จะว่าออกอันเมื่อวานนี่บ่หรือว่าจังใดมื้อเช้านี่แล้วบ่นี่
ออกแต่เมื่อวันพุธ
อ๋อมาบ่าวผูกแขนให้ก่อน อืมน้ำละ อ่าเอาให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข้าดีกดเข้า เอาเด้อบาดนี้เอาให้ดีให้เศร้าไว้บาดแผล
โดย
ในเนื้อในกายก็ให้แห้งให้ดีให้เศร้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าเอาใหญ่ไว้เลี้ยงง่ายๆ อ่าเอ๊บอืมอ่ะถือว่าลูกหลานเนาะ
โดย
อืมเจ้าก็เห็นอยู่บ่เหตุการณ์ตอนก่อนนั้นไม่สีแทงเพิ่นนี่
เห็น
เออ
อัน
บ่ได้มีเขาบ่
ข้าวก็ชองติ๊บมันละควันเบิดแล้วไปสั่ง
โดย อ่า โดยสบายดีมาจิต <laughs> สบายดี
บ่มีเขากินบัดนี้
เอ่อ
มีเขา
นี่นะน้องเรานอนอยู่เนาะอ่า ก็ถือว่า แบ่งแบ่งอ่ะไป อ่าขออนุญาตเนาะถือว่าเห็นอยู่เนาะ
โดย
เอ่อไม่ไม่ใช้กาดน้ำหัวบอนไหนอันนั้น
ไม่เขาเอามาผากไม่ใช่ไข่มดแดง
เออ
เขาผากละอัน ทางอันกกมันอันปิ้นเข้าในแล้วมันปิ้นเอานอก
อืมอืมอืม
ปิ้นเอานอกอันทางเข้าอันเด
อืมอยู่อยู่อยู่บ่นี่บ่อยู่เฮือนหลังนี่บ่
อยู่เฮินเฮินตัวนั้น
อ๋ออยู่เฮือนตัวเก่าโพด
โดยเฮินโชนอันเด
อ๋ออ๋อ
พุ่นอันโชนน้องยังไม่มาแต่ไปท่าอยู่ภาคทางแล้วเพิ่นพวกนี้ละเข้าก้อนแล้วไปตำเอา
โอ้ยันว่าแล่นหยอกกันหรือว่าทางบ่
บ่บ่ได้แล่น
ย่างไปเฉยๆนี่
โดย
อืมเนาะ
<coughs> อัน
ย่างไปซื่อๆนี่
กินข้าวยาแล้วก็พาเดี๋ยวไปท่าโยนท่าทางฮันเดแล้วก็พาเดี๋ยวย่างเขามาชาวไม่น้องพนันเพิ่นเพิ่นนี่ละเข้าก้อน
เออ อืม
เข้าก้อนแล้วย่างไปตำเอา
อื อืมอืมอืม
มันปลายมันสีออกมานอกพี่เด้
โดย อ่าเนาะ โดยฮะแม่แม่อ่า เนาะ
เป็นกะไข้
นี่ก็ลงมาอ่าสามคนพี่น้องเลยเนาะ
อ่าไข้แน่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าบ่าวเวียดกับเมื่อบุญ อ่าบ้านบ้านสวรรค์แต่ว่าน้องน้องธงเพิ่นถามบ่าวเวียดว่าน้องธงบ่ได้ว่าว่าซั่นนะก็เลยบ่ลงมาพี่น้องเอ้ยก็
อยู่เจ็บๆบางไหนก็จะเฮาอยู่บ่
นี่เด้บ่นี่เด้
พอดีว่ามีบุญบ้านแน่
หันเลยแม่นบ่
นี่เด้อยู่เอิกเด้
อ่ะเดี๋ยวอันสิอันยวดนี่มันลงให้
โอ้อยู่นี่เลย
สูง
โดยนี่ก็เป็นบ่อนมันแท่งอันนี้นะบ่อนมันทาง
อ่า
แล้วนี่ก็ผ่าตัดเอาอันเลือดออกอันเด้
นี่แหละน้องทิงโทย อ่าน้องแววตาเพิ่นว่าลงไปมื้อนั้นก็
เลือดตกโพง
อ่าได้ยินแต่ได้ยินแต่ชื่อว่าซั่น อ่า
อืม
เนาะ
อ่าอ่ะเนาะสบายดีก่อนโอ
อืม
สบายดีส้บายดีกันเนาะ
ยอ่า ผูกพ่อขวัญน้องเพิ่นเนาะผู้ละสิบสามพันผู้ละ ผู้มีน้อยน้อยอ่ามีหลายหลาย <laughs> ผูกแล้วเนาะผูกแขนน้องเพิ่นห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นจังได๋จะกับ ผูกหับขวัญออกมาจากห้องหมอเลือดเลือดตดยางออก
มามาจะมื้อเด้อ
ฮะ
ออกมาแต่ห้องหมอ
อ๋อแต่เมื่อวันพุธ
อื
ก็เลยหามื้อหายามเนาะ
ม
โดย
หมอบริอืมบริอยู่ที่ เนาะ
อืม
ใช้ฉันพอเพิ่นนะน้องแววตาไว้
อืม
อ๋อ
พอเพิ่นอยู่นอก
อ่าเพราะว่าน้องแววตากำลังออกมาบ่ทันฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดซ้ำ
ตาราง
นี่น่ะเป็นแม่
ยืดของผู้
แม่น้องทิงโทย
จะน้อยก็ได้จะน้อยก็ได้จะน้อยก็
เอ่อ หนึ่งพง
เดี๋ยว
แม่น้องทง
พาที่นี่แล้วเอาลูก
เอามาให้อ้ายนะ
อ่ามาไปเพื่อว่าจิตเนาะ
เอาไปเสียจ้ะ
อ่า
เอ่อกินก็ได้
เออเนาะอ่าโฮมไว้นี่ก็ได้เงินนั่นโฮมขวัญให้เพิ่นแล้วก็
ไปก่อนเด้อพ่อเฒ่า สบายดีเด้อบ่จิตอันบ่าวต้าสบายดีไปหาเงินลุงน้อยก่อน
อ่าผูกให้น้องเพิ่นผู้เดียวก็ได้ โดยสบายดีอ้าย
ไปเลย
ไปแวะลุงน้ำเจ้าหน่อยก็ไปเลยเลย
พูด
เออมาแต่เช้าพุ่นบ่
อ่า
แม่น ไปก่อนเด้อ
เออ โอเคโอเคโอเค
โดยเอาขอบใจขอบใจอ้าย
เออสบายดีสบายดีเนาะอ่าเบาตะม่ำตะมิ่มพี่น้องเอ้ย
น้ำเอาเอาไปลูกเก่าน่ะ ฮะ จะว่าอยู่นอกเอาเขาอยู่นอกเอาไปลูก
เอ้ยเนาะ
หายใจบ่ได้ลำบากบ่ ฮะ
เป็นได้ไข้แน่ขึ้นแล้วบ่เดี๋ยวนี้บ่
หืม เพิ่นนอนกับเสียงหายใจเพิ่นก็ปกติอยู่บ่
อืม อืมใครในแล้ว
เอ
ใครได้
พอดีเบิดการใช้จ่ายเท่าใดเลย
า ค่าหักศอกหักษานี่เบิดไปจักล้านนี่
ผมมัดลายเติบอยู่
หืม
ผมมัดลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่
โดย
รักษาได้
บ่ได้
เขาฉลมเขาอันนั้นเลย
อื
มี
ม
สองล้านสามล้านผู้พิจัก
เอาอ่าอ่าอ่า แต่ว่าส่วนหลายก็เป็นทั้งแม่แม่น้องทงเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นในนามแม่เนาะอันเอื้อยหยังก็ชื่อเรานะ ผู้ที่เพิ่นมีรถเก๋งนั่น
โดยไม่แซงไม่แซง
เพิ่นชื่อหยัง เออแม่แซง
โดย
ผูกแขนน้องเพิ่นเนาะ
อ่า โดยโดยอ่ะเนาะน้องแววตา
เพิ่นลุกนั่งบ่ได้บ่
บ่มีแต่ผูกว่าซั่นแหละ
อ๋อ
คือนี่ก็
อืม
เป็นนางเฮิงบ่ได้
ให้อยู่เมื่อกี้ก็
นั่งบ่ได้ว่านั่งยังบ่ได้อยู่ดิ
อืม
เอ
เอาลูกหลานเอ้ยสิผูกแขนให้ยื่นแขนมา
อ
เพิ่นยังนั่งเฮิงบ่ได้เพิ่นยังอันเคิงอยู่เด้
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเก่า
ยังคึงบ่ได้บ่
โดย
กว่าขวัญมาเด้อเนาะให้ดีให้เศร้า
นั่ง นั่งชั่วคราวอันได้อยู่นั่งเฮิงนั่งบ่ได้
มาเฮือนมาซานก็ให้
นั่งนั่งนั่งชั่วคราว
ยังเคิง
อยู่ดีมีแรงให้ดีให้เศร้าไวๆเด้
โดย
อืม
อ มีท้องมีไส้ก็ได้อายุมั่นขวัญยืนบัดนี้
อืม
ร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแรง
อ่า
สาธุ
อ้าวบาดแผลก็ให้ดีเจ้าให้แห้งให้ป่วยไว้แหละเนาะ
สาธุ
อ่า
มาสนะเบา อ่าผูกแขนให้เด้อเนาะ
อืม
มาฮะอ่า เออเอาอยู่ดีมีแห้งบัดนี้ก็ได้เนาะหายเจ็บหายปวด
โดย ป้าป้าป้าไปหันแหละแม่ใหญ่ป้า
ได้บัดนี้ได้เนาะอ่า
โดยได้
ย่อไปพอกินนี่
ค่อยไปค่อยมาเด้อบัดนี้เด้อเนาะอืม
อืม
หายไว้
อืม
<laughs>
เอิ้นบัดนี้เอิ้น
เพิ่นบ่ค่อยเว้านะ
สายตานะคือกันกับน้องทงพุ่นอยู่สายตา
เออ
อืม
อืม
แม่นอยู่
น้องละ
ผู้ดี
คือเยอะน้ำเพิ่นแนม เอาไม้มาฝากไว้บัด เจ็บครับเนาะโอ้ย
ไม่มีเด้อบ่แดง
แม่
กินนะพ่อนี่ฮะ
ป้าเอ้ยเกษาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอา
โดย สบายเด้อโดย
อ่าสบายดี
โดย
บ่
สบายดี
โดย
ได้สบายดีไอ้ตาใจดีจังคือ
อ่าสบายดีสบายดีเนาะอ่า
อ่า <laughs> บ่แล้วล่ะก็นี่ได้ถามเอ้ยเกษาเพิ่นเลยแล้วได้ลงมาทางนี้
โดย
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
แล้วก็ได้พูดแล้วบ่
ฮู้แล้ว
โอ
แต่ว่าย่านเราบ่จักทางเขาเขาสิพาเขา
้ โอ้แม่ตู้อุตมะบ่
แม่นเราก็ถูกยากอะลีเนาะ
อุตมะ
นี่ก่อนกินในบ้านนี่นะ
บ่เคยไปจัก
นี่
เนาะ
เทื่อ
โจมไปไว้ทางนั้นไม่ได้บ่ลุงวง
หากลังอ่า
ยังยากอยู่
หากลังได้ยินพี่น้องเอ้ย
โจมไปไว้โจมไปไว้ทางผู้เห็นดอก
ตู้อุตมะ
นี่ก่อน
อ่า
เพราะโจมนี่นะไปไว้ทางผู้
อยู่กับลูกหลานแล้วแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็ถูกหักจ้างปลูกมันให้เพิ่น
โจมยักษ์มานี้มันกินเพิ่นเนาะ
อื
อืม
ป้า
ม
แต่ว่าเราก็ขอต่อไปนำเอื้อยนั่นแหละ
ทางยางเพื่อ
อืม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 
เด้อ โจมมาพี่นะมันกีดเพิ่น
เออ
ไปค่ะเดี๋ยวจักอ่าจักหน่อย
โดยโดย
อืมพอดี
จังสิไปหารับเนาะ
ได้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 
อ่า
อืม
เนาะ
กับป้าแล้วเนาะป้ามัน
โอเค นั่น
อ่าเนาะอ่าอ่าโอเคสบายอ่าพากันกินข้าวกินน้ำเพิ่นว่า น้องลอตี เนาะ อ่าเพื่อนไปตู้อุตมะว่าซั่น กำลังสิถามอยู่บ่จิตว่าฮู้แล้วไกลบ่เนาะ อื
เออ
ม
ครับเนาะ
ไม่หยังแหละ ฮะ ใช้
บ่ หาเฮ็ดอันนี้ให้แน่
ฮะ
โอ้
โอ้ยลูกข่อยเอ้า นี่ให้มันเป็นแบบนี้นะ นี่ของบ่มากฮะ
ไอ้
เฮ็ดเป็นบ่
ไอ้
อันหนึ่ง
หาช่วงให้บ่เป็น
โตสองขั้นตอนนะ
ได้ลูกนะ
อย่าให้มันเป็นหนาเป็นเวลาเขากดเข้าไปเลยมันเป็นหนาเป็นเป็นเป็นแบบนี้
บ่ได้อยู่นี่
ได้ลูกแล้วจ้ะ
โอ้อันตัวเรืองนี้
ฮะ
แม่น แต่บอกว่าจะให้บ่เป็นนะ
นึกเขาว่าวัน
โอเป็นโอเป็น ลองถามอาจารย์บอต้าเบิ่งดูฮะ
นะโทษเด้อ
อ่าอาจารย์
คือกันแล้วนี่
หมดแล้วน้ำก็โอ้ย
เนาะถ้าว่าชวนลายแต่เก้านี่บ่เล่านะ อาจารย์เล่ามาแล้วนะ อ่า
จ้างคนโกน
มา เว้า อ่าเว้าชื่อชื่อกันเนาะ
ฮะ
อาหารมานี่นะ
เว้าชื่อชื่อก็ได้ได้เลย
เออได้ได้บ่ติ
โอ้ยป้าพี่น้องเนาะ มี ทะลุทะลุอยู่นี่
ยังบ่
โอ้ยมาเด้อมาเด้อจะมากินน้ำกัน
เนี่ยลืมมาอ้อแล้ว
เออมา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 เนาะเชิญเลยแมน
อ่า
เมื่อเลย
มากินกัน
ใช่
รถเจ้าบ่ปิดบ่บ่ตา
ฮะ
รถเจ้าบ่ปิดบ่
บ่ได้อยู่ อ่ารถไฟน้ำมันไหลอยู่มั้ย อ่ากินนี่ อ่าก็เสียไปแล้วแสนนึงพี่น้องโอ้ยเนาะ
มาอีกแล้ว
อ่าจะ
ตำรวจบ่
เออผู้เพิ่นรักษาความสงบมาแหล้ว
เห็น เห็นใบขับขี่นี่เพลงนี่บ่บ่ตา
ครับก็บ่แพงนะ
มามาเลยมา
แต่ว่า
เอาเลยเอาเลย
แต่ว่ากับบ่บ่พอมีเวลาไปก็แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็จับความไวอะ
อืม
ความไวเพิ่นบ่อยากให้ขับไวอะนะ
มา มาพี่น้องกินข้าวปุ้น
เอา พอแล้วเขา
อ่าได้แล้วข้าวนะเมได้แล้ว
อ่า
อืม
เอฟ ซี เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยมื้อนั้นเพิ่นยังงงอยู่เพิ่นบ่เห็นกล้องจับความไวเลยเพิ่นเลยถามอยู่ว่าถ้าก็งงอยู่
อืม
เนาะ
แล้วถามเพิ่นอยู่เมื่อเช้านี่เพิ่นเพิ่นว่ามีได มีว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นไปลี่อันจับไว้อยู่ไสบ่
อื้อบ่จักเดี๋ยว
ของคอยนะเมื่อกี้ยังบ่ผ่านของคอยนะ
ฮะ
สมองคอยได้หน่อยนี่
อืม
ยังเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ถ้าก็ได้ พันพันเจ็ดหัวได้
เอา
พันเจ็ด
อืม
เจ้ากินแล้วบ่เอ้ยเจ้ากินแล้วบ่
นั่งกินน้ำกันเป็นยังไงกินนะกินน้ำกันอยู่
หืมกินแล้ว
กินแล้ว
อ่าบางว่าคือสิบ่พอในเบิ่งติมื้อนี้
ฮะ
คือสิบ่พอในเบิ่งติมื้อนี้
มีติบหมอเนาะ
จังว่าเนี่ยมันบ่ค่อยมีบรรยากาศเสียงรำเสียงเพลงปานใดมันก็บ่อยากคือแล้วเนาะเอ้ยเนาะ อ่า เพราะว่า
กินยากแล้วบ่มีไม้ถูเลย
อ่าเอาเอาก่อนเนาะกินข้าวแล้วก็ลงมาแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนก็ได้ อ่า
กินแล้วนี่กินนี่กันไหมมุกเขียด
แม่น ผู้เครียด
เออคำบ่
มุกเขียดน้อย แม่
นี่เด้เอ้านี่มือผู้สาว นี่มือไก่ อืม
มามาพี่น้องกินข้าว
คักกะลีเนาะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยนี่เขากินน้ำ ไปกินข้าวปุ้นเอานี่แหละนี่เพราะว่า กินข้าวแล้วกินข้าวกันมา
ครั้งแรกเลยได้มาทางนี้บ่ฮู้จักไผเนาะ
ว่า แม่น สิพากัน
แสดง แสดงว่าเคยอ่ามามือมือแรกน้องแววตาก็ได้
อืม
มาบุกแกน้องเพื่อนพี่น้อง เพื่อนครับก็อยู่เป็นเหตุเนาะ
บ่ได้มาหึงเลยเนาะเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง หนึ่งมาบัดเพื่อนเพื่อนผู้อื่นเพิ่นท่วมพร้อม แล้วก็ ต้นไม้ใบหญ้าที่แบบว่าเจ้าของที่เพิ่นเนี่ยเนาะมันมันขึ้นแล้วพี่น้อง
อย่านาง
อืม
หลายแห่ง เด็กกี้นี่น้องทงนี่โว้ยพี่น้องเลย บ่ว่างเลยคิวยาวเลยดีกว่า
อืม
<laughs> เพราะว่ามาหุ่มอยากให้น้องเพิ่นได้เฮือน
อืม
หลายคนมาถ่าย เฮ้ยนี่ก็น้องเพิ่น พอมีเงินมีซ่านแล้วก็เฮ็ด YouTube ก็พอมีรายได้แน่สินะแล้วก็ ปล่อยให้เพิ่นทำมาหากินแบบของเพิ่น
ดีขึ้นแล้วเนาะ
อืมชีวิตดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
เจ้าเราออกมาแล้วมันบ่ได้โทรหาเราตกได้จะไปทิ้งเกิบในนั้นลูก
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินนำกันเด้อ
ใช่ป่ะ
แซ่บ
อืมมากัน
ใส่เกิบใส่เกิบอย่าพอจะไปเฮ็ดเวียกไปส่งพ่อแล้วเจ้ามากับแม่เด้อ
สามคนนี่ บ่แสนเพิ่นไปซักขึ้นมาก่อน
บ่แซนเราไปสั่งอันสังกะสีบ่
สั่งสังกะสีบ่แสนเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
สังกะสีตู้พันเนาะ
อืม
อ๋อสิเริ่มเฮ็ดห้องน้ำแล้ว
สังกะสีมีตู้พันน้ำแน่
เออ
สังกะสี
อันไปหอนอันเอโลหัน
น้องใส่ผมบ่
บอกเอโลโอเคยังใส่
อืม
สมาคมนำบ่ใส่
นั่นแหละลาย
เอ้าน้องชายเพิ่นเฮ็ดก่ออีกบ่
ออกเลยเด้
อื
ก็ออกแล้ว
ม
ไม่ตายเนาะตายแต่ว่าไปจะก็ได้
อืม
เหมือน
กำลังเนาะว่าสิพาอ่ากันไปอ่าเวียกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้ก็ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก็สิไปหาครอบครัวแม่เฒ่าอุตมะบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิพากันไปลองเบิ่ง
เราอยู่กับไผน่ะว่าจิ
กับลูกกับหลานบ่เพิ่นเว้านะ
อื
แม่น
มอยู่ลูกกับหลานเพิ่น
อืม
เราบ่ได้มีผัวบ่
อันนี้ยังยังบ่จักเลยตัวนี้นี่
ยังบ่จัก เราจากหาได้ยินชื่อมื้อนี่พี่น้อง
แบบซื้อแล้วแบบลึกลับเนาะ
คือทางอ้ายเพิ่นบอกว่าแม่แม่แม่เฒ่าอุตมะแม่ป้าอุตมะอันนี้โอ้ยเนาะบ่บ่จักซ้ำนะอ่า
บ่จักอะดีพี่น้องบ่เคยไปจะเห็นบัดนี้แหละเนาะ
ทางใดเด้บัดนี้วะ อืมไม่ได้สิพา
เอ้าถ้าไป
แม่น
เบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่า
อืม
ราสิแม่นไผจันชาลาเป็นเราอยู่แจใดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าที่สำคัญมื้อนี้ก็ขอให้ทางน้องทิงโท่ยเพิ่นเนาะอ่าดีเศร้าไวๆบาดแผลในเนื้อในกายก็ขอให้แห้งให้ดีให้เศร้าแข็งแรงปึงปัง มีกำลังมังอ่ามีกำลังมังชามาคือเก่า
แม่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ถ้าคลิปนี้ก็คือจะจบคลิปแล้วบ่ตาเองก็ได้เนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย
จบคือกันได้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยสบายดี